คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทย ก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบกับคนลาไพ่ Channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้กสินำผ้าพ่อพี่น้องนะครับเพื่อเมืองสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับที่ปลูกน้ำตามบ้านนะครับพี่น้องเป็นสมุนไพรครัวเรือนนะครับพี่น้อง นั่นก็คือนะครับต้นตะไคร้เด้อพี่น้องนะครับที่เฮานำมาปรุงเป็นอาหารนะครับพี่น้องครับ ต้นตะไคร้นะครับ ใส่เป็นวัตถุดิบประกอบอาหารนะครับเพราะมีเกลือแร่นะครับจำเป็นต่อร่างกายหลายชนิดนะครับพี่น้อง ได้แก่แคลเซียมนะครับหรือว่าฟอสฟอรัสนะครับหรือว่าธาตุเหล็กนะครับแล้วก็วิตามินนะครับแล้วก็นำมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยได้พร้อมนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็สรรพคุณของตะไคร้นะครับก็ซอยแก้อาการต่างๆได้ดีนะครับพี่น้องนะครับครับมาฟังสรรพคุณของตะไคร้นะครับพี่น้อง ส่วนรากตะไคร้นะครับสรรพคุณของรากตะไคร้นะครับ ซอยบำรุงธาตุนะครับขับปัสสาวะนะครับแล้วก็แก้ขัดเบานะครับแก้นิ่วได้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ แก้ปวดกระเพาะนะครับรวมถึงรักษาอาการกากเกลื่อนนะครับ ได้อีกด้วยนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ส่วนลำต้นของเพิ่นนะครับสรรพคุณของลำต้นนะครับของตะไคร้นะครับใส่แก้ปวดนะครับจากการปวดคอและฟกช้ำดำเขียวนะครับพี่น้อง แก้โรคทางเดินปัสสาวะนะครับแก้ประจำเดือนมาบ่ปกตินะครับของท่านยิ่งนะครับรวมถึงซอยให้เจริญอาหารนะครับแก้ท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อนะครับหรือว่าแก้จุกเสียดแน่นนะครับพี่น้องขับลมในลำไส้นะครับแล้วก็วิธีใส่คือรับประทานสดนะครับหรือ ผึ่งให้แห้งนะครับแล้วนำมาต้มดื่มเป็นน้ำดื่มนะครับพี่น้องส่วนของใบตะไคร้นะครับสรรพคุณของเพิ่นนะครับซอยลดความดันโลหิตสูงนะครับ นำมาสกัดทำเป็นน้ำมันหอมระเหยได้พร้อมนะครับพี่น้องแล้วก็ตะไคร้นะครับเป็น พืชที่ใช้ประกอบอาหารนะครับแต่ก็มีสรรพคุณทางยาสมุนไพรนะครับหากต้องการใส่ตะไคร้นะครับแห้งเพื่อนำมาต้มเป็นน้ำดื่มนะครับหรือว่าเป็นยานะครับเพิ่นก็อธิบายว่า ให้ใส่ปริมาณการใส่นะครับอย่าง น้อยๆก่อนนะครับสำหรับคนที่ใส่เป็นยาหรือว่าเป็นสมุนไพรนะครับพี่น้อง ครับสำหรับแก้อาการปวดท้องนะครับหรือว่าแน่นท้องนะครับจุกเสียดแน่นนะครับใส่ตะไคร้นะครับแก้ทุบแหลกนะครับหนึ่งกำมือนะครับขนาดประมาณนะครับสี่สิบถึงหกสิบกรัมนะครับต้มใส่น้ำนะครับ หรือนำมาประกอบอาหารนะครับใส่ตะไคร้นะครับห้าต้นนะครับสับเป็นท่อนๆนะครับต้มกับเกลือนะครับโดยต้มให้เหลือหนึ่งในสามนะครับจากน้ำที่ต้มนะครับหลังจากนั้นนำมาดื่มหนึ่งแก้วนะครับติดต่อกันสามวันนะครับคายนะครับหรือว่า สิเศร้าในการ ปวดท้องนะครับหรือว่าแน่นท้องจุกเสียดแน่นต่างๆนะครับพี่น้องนะครับท่านติดต่อกันได้ประมาณสามมื้อนะครับพี่น้อง ครับขอควรระวังนะครับ หญิงตั้งครรภ์นะครับหรือว่าหญิงตั้งครรภ์อ่อนๆนะครับหรือใกล้คลอดนะครับควรหลีกเลี่ยงนะครับในการรับประทานตะไคร้นะครับมากเกินไปนะครับพี่น้องเพราะตะไคร้นะครับมีฤทธิ์นะฮะให้กล้ามเนื้อนะครับมดลูกบีบตัวนะครับพี่น้องนะครับบ่ควรกินนะครับสำหรับคนที่ ตั้งครรภ์นะครับอยู่นะครับแล้วก็ผู้ป่วยโรคไตนะครับควรระมัดระวังนะครับในการ กินน้ำตะไคร้นะครับหรือใส่ตะไคร้ในทางสมุนไพรนะครับเนื่องจากตะไคร้นะครับมีฤทธิ์ขับปัสสาวะนะครับที่บ่ดีต่อไตนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคไตนะครับบ่สมควรที่สินำมากินนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็ผู้ใดที่เป็นภูมิแพ้นะครับ หลีกเลี่ยงนะครับการสูดดมนะครับหรือการใส่น้ำมันตะไคร้นะครับหรือว่าน้ำมันหอมไล่ยุงนะครับเพราะอาจเกิดการระคายผิวนะครับหรือว่า เมื่อรับประทานนะครับหรือสูดดมกินนะครับสิมีอาการแพ้นะครับควรหยุดการใส่นะครับ น้ำมันหอมระเหยจากตะไคร้เด้อพี่น้องนะครับนี่ก็คือข้อควรระวังนะครับที่ เฮา ฝากคำเตือนนะครับไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ใส่ตะไคร้ในจำนวนมากนะครับสำหรับคนที่แพ้อยู่ก็บ่สมควรที่สินำมาใส่เด้อพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็นำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรดีๆคือเก่านะครับนำสมุนไพรตามบ้านเรือนนะครับหรือว่าสมุนไพรใกล้ตัวนะครับ ที่มีสรรพคุณทางยานะครับมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ครับฮักกะไลถึกใจกะแชร์คนละไพ่ Channel ได้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนล่าภัย Channel นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้คนล่าภัย Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
It's blue. Shining. It's blue.
Shining.